หลังที่ 1 ยืนหลังตรง คอและชูน้ำหนัก
อันนี้เป็นลายแคนของอาจารย์ ของพ่อจวง
ครับผม
จวงนามสกุลนี่อย่าง
ผมจำได้แต่ว่าจอมจูบแหละครับแต่นั่นคุณดีเลยผมจำว่าได้มาไหนครับผมครับผม
จว
ศิลากุลครับผม
งจอมจุก
ครับผมครับ
มันนี่ลายแคนที่มันถือว่าเป็นเอียงของอาจารย์เป็นปรมาจารย์
ประมาจารย์คืออะไรแค่นี้เป็นคะแนนที่มีคุณค่าครับผมครับผม
ของอาจารย์
อาจารย์จวงนี่แหละครับผม
อ๋อถือว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์สมบัติ
ครับอาจารย์ผมเองเลยคือผมมักแค่ผมจากเล่าแต่ผมฟังจากวิทยุนะครับ
อ๋อ
คือเราออกอากาศเป็นประจำครับกับพระเยซูทอดเรื่องเลยผมเลยฟังเป็นประจำครับผมก็เลยแกะเอาครับผม
โอ้สันบ่ หมา ยถึงว่าอาจารย์นี่แกะลายแคนของอาจารย์พ่อจวงจอมจูบนี่ไว้
ครับผมต้องอนุรักษ์ไว้คือว่าเราเป็นไรแค่ที่รู้สึกว่าหาเทียบเล่าได้ยากในประเทศไทยครับผมครับ
อ๋อ
ผมนับถือว่าเป็นครูเป็นอย่างกันแม่นนั่นเปรียบเทียบเพื่อสุรพลนะครับผมอีหลี
หมายถึงอาจารย์พ่อจวงในวันเถาะ
ครับพอจวงเนี่ยครับผมนับถืออีหลีคือสุรพลอีไรแค่เรานี่ยอดเลยแหละครับผม
แม่นบ่
ครับ
พ่อจวงนี่เป็นคนบ้านหนองกรุงธนาสารเด้
ครับแมนครับวันคุณอาสารครับแมนครับครับ
บ้านนี้ละ
ครับผมครับผม
ที่นี่ อาจารย์ของพ่อจวงจอมจูบรถสิซื้อว่าจังได
อันนี้ผมบ่หัวจักครับนี่ครับ
แต่ว่าไล่แค้นดังๆในภูเวียงมีอีกผู้หนึ่ง
ถอพญเกี่ยว อีหยังซอยหางครับผมครับผม
แก้วซอยหาง
ซอยหางครับผมครับผม
อยากฟังไล่แค้นนั่นมันเด้บัดที่เนี่ย
ไล่แค่บ่ได้ครับผม
อันพ่อใหญ่อัน
เกี่ยวซอยหางเนาะ
แก้วซอยหางนี่แหละถือว่าเป็นปรมาจารย์
ครับ
มันต่างกันจังได
คือเล่าพอแค่นั้นสิสไตล์แบบสิว่าแบบพอจวงบ่แม่นคือว่าเล่าสิไว้ก็พอจวงหน่อยหนึ่งครับผมครับผม
โอ้
แต่เป็นไล่สุดเนี้ยแหละแต่ไล่เดียวกันแต่บ่คือกันครับผม
เอาลองมือครับฟังเมืองสุดเสนียนของพอ
ได้ครับ แก้ว
แก้วซอยห่าง นี่คือลายแคนของพ่อแก้วซอยห่างมันบ่
ครับผมครับผมครับผม
อาจารย์สมบัติตอนนี้ได้ยินข่าวว่าไปรับปริญญาบัตรมา
ครับผม
เป็นปริญญาบัตรอีหยัง
ขันแม่นบ้านเขาเอิ้นว่ากิตติมศักดิ์ครับผม
เป็นด็อกเตอร์สมบัติสิมหล้าหรอบ่
ครับแม่นครับ
จากไสครับ
จากราชภัฏสกลนครครับผมไปรับญี่ปุ่นครับ
อ๋อราชภัฏสกลนคร่
แต ผู้ที่ผมได้รับปริญญาเนี่ยคือขันนี้ว่าตรงๆว่าราชภัฏสารคามเป็นผู้ส่งผมไปครับ
อ๋อ
เป็นแบบว่าไว้วางใจกันมันบอกตรงๆไว้วางใจผมแบบว่าผมเป็นด็อกเตอร์ก็ยังที่ว่าแหละครับผม
เป็นด็อกเตอร์สมบัติสิมหล้าอะไรมันบ่
ครับผมครับผมครับ
คือหมายถึงว่าคนคันเอาดีทั้งใดทั้งหนึ่งให้ได้เนี่ยมันก็สามารถเป็นด็อกเตอร์ได้คือกันได้เนาะ
ครับผมครับผม
นี่ถือว่าเป็นด็อกเตอร์
แต่ผมต้องขอบคุณที่ประวัติศักดิ์ที่ผมมีโอกาสได้ มีชื่อเสียงกล่าวสู่ในวงการนี้ครับผม
อสุวาจังสันถอ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
คือว่าพี่ไส้คนนี้ผมหาที่สุดในดวงใจผมจริงๆคือพี่ประพันธ์ศักดิ์นี่แหละรูปหล่อๆเนี่ย
อย่าหวานอย่าหวานอย่าหวาน <laughs> ฮู้บ่นั่น อีพอเวียงเรานั่งฟังอยู่หั่น
ครับผมก็ภูมิใจคือว่าพอเวียงเนี่ยโอ้เล่าเนี่ยเปรียบเทียบเล่าเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญว่าบารมีสูงสักสูงอีหลีบ่นึกว่าบันว่าได้พอเล่าบ่นึกว่าได้พอพี่ครับผมผมภูมิใจหลายครับผม
สาธุ
อีหลีครับผม อีหลีได้พอครับจริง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 ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับเฮียนกับซานที่ ดร.สมบัติมือแคนอันดับหนึ่งของโลกมาเยี่ยมมายามถามข่าวเฮียนซานบ้านซองเนาะ เอาวันที่นี่ ลายแคนของพ่อแก้ว ซอยห่างก็ฟังแล้ว
ครับผม
ลายแคนของพ่อจวงจอมจูบก็ฟังแล้ว
ครับ
ลายแคนของอาจารย์สมบัติสิมหล้าที่เป็นเพลง สุดสแนนได้ป่ะที่เนี่ย
ครับผมครับผมครับผม
ยาวสันตัว
ได้ครับ